บทสาธยาย เรื่อง อัสสาทสูตร คุณ โทษ และทางออก กุญแจสามดอกสู่การตรัสรู้ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธววารวรรค ขันธสังยุต มูลปัณณาสก ภารวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้เราจะมาศึกษาพระสูตรที่ 5 แห่งภารวรรค พระสูตรนี้คือ อัสสาทสูตร นี่คือพระสูตรที่พิเศษและสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะเป็นการที่พระผู้มีพระภาค ได้ทรงย้อนรำลึกถึงกระบวนการแสวงหาความจริงของพระองค์เอง ในสมัยที่ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงเปิดเผยถึงคำถามสำคัญสามข้อ ที่พระองค์ได้ทรงตั้งขึ้น เพื่อพิจารณาขันธ์ห้า และคำตอบที่ทรงค้นพบ ซึ่งนำไปสู่การรู้แจ้งอริยสัจสี่ และเป็นการปลดล็อกพระปัญญาคุณทั้งปวง จนทำให้พระองค์สามารถปฏิญาณตนได้ว่า เป็นผู้ตรัสรู้ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ โดยชอบด้วยพระองค์เอง เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้คือ อัสสาทสูตร คำว่าอัสสาทะ แปลว่าคุณ รสอร่อย ความน่าเพลิดเพลิน หรือข้อดี หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้คือกุญแจสามดอก ที่ใช้ไขความลับของขันธ์ห้า คือ 1. อัสสาทะ อะไรคือคุณ หรือรสอร่อยของมัน 2. อาทีนวะ อะไรคือโทษ หรือข้อเสียของมัน 3. นิสรณะ อะไรคือทางออก หรืออุบายในการสลัดมันทิ้งไป การรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมะสามประการนี้เอง คือสัมมาทิฏฐิ คือปัญญาที่ทำให้พระโพธิสัตว์กลายเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องราวในพระสูตรนี้ คือการย้อนรอยเส้นทางแห่งการตรัสรู้ ณ พระเชตวันมหาวิหาร พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ได้เกิดความปริวิตกขึ้นในใจว่า อะไรหนอ คือคุณของรูป อะไรคือโทษ และอะไรคือทางออก และทรงตั้งคำถามเดียวกันนี้กับเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ จากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงใช้พระปัญญา พิจารณาจนค้นพบคำตอบว่า คำตอบข้อที่ 1 อะไรคือคุณ สุขและโสมนัสอันใดที่อาศัยรูปเกิดขึ้น นั่นแหละคือคุณของรูป พระองค์ยอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมาว่า ขันธ์ห้านั้นมีรสอร่อย มีความสุขให้เราได้เสพเสวย หาไม่แล้ว สัตว์ทั้งหลายคงไม่ติดข้องอยู่ในสังสารวัฏนี้ คำตอบข้อที่ 2 อะไรคือโทษ การที่รูปนั้นไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา นั่นแหละคือโทษของรูป นี่คือการใช้ปัญญามองให้ทะลุรสอร่อยจอมปลอมนั้นเข้าไป จนเห็นไตรลักษณ์อันเป็นพิษร้ายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง คำตอบข้อที่ 3 อะไรคือทางออก การกำจัดและการละซึ่งฉันทราคะ คือความพอใจอันเจือด้วยความกำหนัดในรูปเสียได้ นั่นแหละ คือทางออกจากรูป นี่คือการค้นพบว่า ทางรอดไม่ได้อยู่ที่การทำลายรูป แต่อยู่ที่การทำลายกิเลสในใจเราเอง และเมื่อพระโพธิสัตว์ได้ทรงรู้แจ้งในคุณ โทษ และทางออกของอุปาทานขันธ์ห้าทั้งหมดนี้ ตามความเป็นจริงแล้ว พระองค์จึงได้ทรงปฏิญาณว่า เราคือผู้ตรัสรู้ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก และพรหมโลก และญาณทัศนะก็ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นที่สุด บัดนี้ภพใหม่ย่อมไม่มีอีกต่อไป การที่พระองค์ทรงเล่าถึงประสบการณ์ของพระองค์เอง เป็นพุทธลีลาในการสอนที่ทำให้ผู้ฟังเกิดความเลื่อมใส และเห็นคุณค่าของธรรมะที่ทรงค้นพบว่า ไม่ใช่สิ่งที่คิดขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นสิ่งที่ผ่านการพิสูจน์ด้วยพระองค์เองมาแล้ว หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ 1. ปัญญาต้องมองให้รอบด้าน การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องไม่ใช่มองโลกในแง่ร้ายแต่เพียงด้านเดียว แต่คือมองโลกตามความเป็นจริง ซึ่งมีทั้งคุณและโทษ เราต้องยอมรับว่า กามคุณและสังขารโลกนั้น มีรสอร่อย คือมีอัสสาทะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ดูถูกพลังของมัน แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องใช้ปัญญามองให้เห็นโทษ คืออาทีนวะที่ซ่อนอยู่ และที่สำคัญที่สุด ต้องมองให้เห็นทางออก คือนิสรณะด้วย เมื่อปัญญาเห็นครบทั้งสามด้านนี้แล้ว จึงจะสามารถตัดสินใจเลือกเดินทางที่ถูกต้องได้ 2. การตรัสรู้ คือการรู้ในสิ่งที่ควรรู้ พระสูตรนี้แสดงให้เห็นว่า สัมมาสัมโพธิญาณไม่ได้หมายถึงการรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล แต่คือการรู้ยิ่งตามความเป็นจริง ในเรื่องคุณ โทษ และทางออกของอุปาทานขันธ์ห้านี้เอง เพราะความรู้นี้คือความรู้ที่นำไปสู่การสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้โดยตรง 3. นี่คือแม่บทแห่งอริยสัจสี่ ธรรมะสามประการนี้คือโครงสร้างของอริยสัจสี่อย่างสมบูรณ์ การรู้คุณก็เพื่อที่จะเข้าใจในสมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ ว่าเหตุใดเราจึงติดข้อง การรู้โทษก็เพื่อที่จะเข้าใจในทุกข์ ว่ามันมีสภาวะเป็นอย่างไร และการรู้ทางออก ก็คือการรู้ในมรรคเพื่อที่จะนำไปสู่นิโรธ คือความดับทุกข์ นี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนาทั้งหมดที่ถูกย่นย่อลงมาไว้ในพระสูตรเดียว ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร